ในฝั่งของเอเชียหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งแนนซี่เพโลซีนะครับเดินทางเข้ามาไต้หวันนะครับเพื่อยุยงสนับสนุนแบ่งแยกไต้หวันแต่สิ่งที่ยังไม่จบ นะครับก็มีการส่งสส และสวนะครับเดินทางเข้ามาอีกจีนก็ทำการตอบโต้นะครับด้วยการซ้อมรบบริเวณโดยรอบไต้หวันก็ทำการซ้อมรบเล็กๆเพราะสู้จีนไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย ที่ไต้หวันก็มีโอกาสที่จะเสียหายมากแต่ในระหว่างที่สหรัฐทำการยั่วยุตอนนี้สิ่งที่ เกิดขึ้น นะครับจีนก็ทำการคว่ำบาตรไต้หวันด้วยการไม่นำเข้าสินค้า 2-3 พัน นะ 2-3 พันชนิดนะเข้ามายังประเทศจีนส่งผลทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ 2-3 หมื่นคอนเทนเนอร์เนี่ย ค้างกองค้างตามแนวพรมแดน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องราวการยั่วยุของฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเด็นถูกจับตามองไปทั่วโลก นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกายั่วยุรัสเซียคราวนี้มายั่วยุจีนอย่างต่อเนื่องนะครับและเกิดสงครามการสู้กันภายใน ระหว่างพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันจนเป็นที่มาของการบุกเข้าค้นบ้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์สุดสลดฮะวอรัสเฟยานะครับสุดน่ารักชื่อดังของนอร์เวย์ถูกออสโลฆ่าทิ้งนะครับหลังฝูงชนไม่ฟังเสียงยังพยายามที่จะเข้าใกล้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าวอรัสเฟยานะครับ ชื่อดังที่พยายามล่มเรือที่กำลังจอดอยู่กลายเป็นที่สนใจไปทั่ว ล่าสุดนะครับรัฐบาลออสโลตัดสินใจ การุญยฆาตนะครับวอรันเพศเมีย600 กิโลกรัมสุดน่ารักตัวนี้ นะครับด้วยเหตุผลทำอันตรายต่อมนุษย์หลังฝูงชนไวกิ้งไม่ยอมฟังคำเตือนยังพยายามเข้าใกล้ผู้เชี่ยวชาญชาวนอร์เวย์ออกโรงประณามคำสั่งชี้ วอรัสเฟรย่าชอบคนจึงอยู่ใกล้ฟรอสนะครับ ออสโลและ เชื่อว่าวอรัสจะเดินทางกลับออกไปเองซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่มีการฆ่าทิ้งแหละนะเหมือนเป็นแมวน้ำนะครับในขณะที่วันหายนะนิวเคลียร์ นะครับระเบิดได้ทุกวินาทีเคียฟกล่าวหานะครับว่ารัสเซีย ถล่มโรงงานนะครับนิวเคลียร์และโรงงานไฟฟ้าทั้งวันทั้งคืน กองกำลังยูเครนรายงานว่ารัสเซียยังพยายามระดมโจมตีเพื่อทำการรุกคืบเข้าเมืองต่างๆในแคว้นโดเนสทางภาคตะวันออกรวมทั้งยังเกิดการสู้รบหนักในดินแดนทางภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคว้นเคียซอนนะครับซึ่งฝ่ายเคียฟยอมรับว่าตนกำลังพยายาม ตีพื้นที่กลับคืนมาขณะเดียวกันที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับซาโป ริเซียซึ่งทั่วโลกกำลังจับตามองด้วยความกังวลนั้นนะครับนายกเทศมนตรีเมืองซึ่งเป็นที่ตั้งโรงไฟฟ้าแห่งนี้อ้างว่าความเสี่ยงที่จะเกิดหายนะนิวเคลียร์เพิ่มสูงขึ้นทุกขณะเนื่องจากมีการโจมตีต่อเนื่อง ทุกวันทุกคืนเลยทีเดียว นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรากฏว่าตอนนี้ร่วงลงมา3ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหลุด90ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับกังวลเศรษฐกิจของจีนหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปรากฏว่าขยับลง ราคาน้ำมันปิดบวก3ดอลลาร์ต่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาราวประมาณ3ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจจีนที่ผิดหวังการโหมกระพือความกังวลรอบใหม่ เกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจบั่นทอนอุปสงค์พลังงานอย่างไรก็ตามวอลล์สตรีทปิดบวกนะครับท่ามกลางการ ซื้อขายที่ผันผวน ส่วนทองคำแตะระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คว่ำบาตรจริงหรือปรากฏว่าตอนนี้มีการพบว่า องค์การ สหประชาชาตินะครับหรือ EU ส่งออกไปยังรัสเซียตอนนี้เพิ่มขึ้น2เดือนติดต่อกันแตะระดับ 1.6 แสนล้านเลยทีเดียว ตัวเลขการส่งออกของ EU นะครับไปยังรัสเซียในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนั้นนะครับ 18% เลยทีเดียวนะครับแต่ระดับ 4,485 ล้านยูโรราวประมาณ 160,000 ล้านบาท ตามข้อมูลการค้าต่างประเทศจากสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปที่เผยแพร่เร็วๆนี้แม้ EU กำหนดข้อจำกัดทางเศรษฐกิจต่างๆเล่นงานมอสโกตอบโต้กรณี การรุกรานในยูเครนนะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกา นะครับฉีดวัคซีนไป4เข็มแล้วแต่ปรากฏว่ายังคงติดโควิด -19 ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาบอกว่าตนเองติดโควิด -19 เป็นบวกมีอาการเล็กๆน้อยๆ และ กักโรคอยู่ที่บ้านถือเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เขาติดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งเขาก็อายุ 64 ปีแต่มีการระบุในถ้อยแถลงว่าเขาฉีดวัคซีนเข็มครบแล้วและรับเข็มกระตุ้นอีก2เข็มเขาจะกักโรคตัวเองเป็นเวลา5วันตามกรอบคำแนะนำของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ CDC ซึ่งยังถือครองอำนาจสั่งการและมีแผนเดินทางทำงานตามปกติตามกำหนดการที่วางไว้แต่เป็นการทำงานทางไกลจากบ้านของเขาซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็พยายามที่จะทำการเจรจากับฝั่งของจีนนะครับแต่จีนทำการปฏิเสธ ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินฮะก็คุยและคราวนี้บอกว่ารัสเซียมีอาวุธเหนือกว่าคู่แข่งหลายกลุ่มนะครับพร้อมจะจัดหาให้กับพันธมิตรทั่วโลกเลยทีเดียว ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับระบุ รัสเซียพร้อมขายอาวุธล้ำสมัยแก่พันธมิตรทั้งหลายทั่วโลกเสริมสร้างความร่วมมือในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารคำอวดอ้างที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่สงครามยูเครนและมอสโกยาวนานถึง6เดือน ในขณะที่บรรดานักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกฮะซึ่งก็ค่อนแคะ กองทัพของปูตินว่าทำได้แย่นะครับกว่าคาดหมายซึ่งฝั่งตะวันตกก็เป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่สถานการณ์ในเบอร์ลินนะฮะปรากฏว่ามีการปิดไฟของรัฐและสถานที่แลนด์มาร์คนะครับต่างๆสำคัญสำคัญ100แห่ง ต้องประหยัดรับมือพลังงาน <coughs> เบอร์ลินก็มีการสั่งปิด ไฟอาคารราชการและแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ราวๆประมาณ100แห่ง มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมทั้งนี้เพื่อประหยัดพลังงานรับมือความเป็นไปได้ที่อาจจะเผชิญกับวิกฤตพลังงานในช่วงฤดูหนาวฮะ เจ้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมของกรุงเบอร์ลินเปิดเผยว่าโดยรวมแล้วจำนวน150อาคาร ที่ไม่ได้เปิดไฟในตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะปิดไฟอาคารราชการสูงสุดถึง200แห่ง พร้อมระบุว่ากระบวนการลดการใช้พลังงานจะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนสิงหาคมเหตุการณ์นี้เกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปไปทำการคว่ำบาตรรัสเซีย ปรากฏว่ารัสเซียก็มีการเอาคืน ในขณะที่เป็นที่ถกเถียงกันนะชาวเน็ตก็เถียงกันในโซเชียลมีเดียถึงการที่ครูเอาน้ำไปราดนักเรียนขณะที่นอนหลับอยู่ในห้องเรียน คลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลนะครับกำลังเป็นที่ถกเถียงกันสื่อสังคมออนไลน์ หลังจากปรากฏภาพครูในอินโดนีเซียกำลังเทน้ำราดเข้าใส่เด็กนักเรียนหญิงที่แอบงีบหลับในห้องเรียนนะครับบางส่วนเห็นด้วยกับการลงโทษที่เหมาะสมแล้วแต่หลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง คลิปนี้เผยแพร่บนเพจ Instagram นะครับที่ภาพเด็กนักเรียนกำลังงีบหลับในห้องเรียนมือข้างหนึ่งก็ถือปากกาทำท่าเหมือนกับเขียนหนังสืออยู่ นะครับระหว่างนั้นก็ครูก็เดินทางเข้าไปหาพร้อมกับถือขวดน้ำพลาสติกมาด้วยแล้วก็ลาดเข้าไปในตัวของเขา ในขณะที่ยูเนสโกตอนนี้ก็มีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการนะมีโอกาสที่จะเกิดสึนามิ นะครับหรือคลื่นยักษ์แน่นอนฮะ 100% เลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญนะครับองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกออกมาเตือนว่ามีโอกาสถึง 100% ที่จะเกิดคลื่นสึนามิถล่มใหญ่รอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับยูเนสโกย้ำว่าอันตรายจากคลื่นสึนามิ ถูกประเมินต่ำเกินไปในพื้นที่ชายฝั่งที่ไม่ค่อยเผชิญกับสึนามิบ่อยนัก แต่ตอนนี้ความเสี่ยงถูกมองว่ามีมากขึ้นเนื่องจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ต้นปียูเนสโกประกาศว่าชุมชนเสี่ยง 5 แห่งในเมดิเตอร์เรเนียนจะถูกรวมเข้ากับชุมชนเมืองและเตรียมรับมือสึนามิ นะครับที่ตั้งอยู่ 21 ประเทศในความพยายามทำเพื่อความมั่นใจว่าผู้อยู่อาศัยจะรู้วิธีการรับมือเมื่อเกิดสึนามิเกิดขึ้นนะเหตุการณ์ที่น้ำทะเลสูงขึ้นก็มีเหตุการณ์หลักๆนะครับเกิดจากการละลายของน้ำแข็งของขั้วโลกเหนืออีกประเด็นที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าไช่อินเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันต้อนรับ คณะสสและสวของสหรัฐอเมริกาชุดที่2เป็น แบบโลคีขณะที่จีนยั่วสั่งซ้อมรบรอบใหม่ รอบเกาะไต้หวัน กองทัพจีนประกาศนะครับจัดการซ้อมรบรอบๆไต้หวันตอบโต้คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาชุดใหม่ ที่เดินทางไปเยือนไทเปซึ่งปักกิ่งมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยอีกทั้งเป็นการเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของวอชิงตันที่มุ่งจ้องทำลายสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันคณะสสและสวนะครับของสหรัฐอเมริกา 5 คนนำโดยนะครับวุฒิสมาชิกเอ็ดมาคีเดินทางไปยังกรุงไทเปในการเยือนแบบไม่มีการประกาศล่วงหน้านะครับกลายเป็นกลุ่มนักการเมืองอเมริกันระดับสูงกลุ่มที่ 2 ที่เดินทางไปยังเกาะปักกิ่งถือว่าเป็นมณฑลกบฏแห่งนี้นะครับภายหลังคณะของประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎรของแนนซี่เพโลซีนะครับเมื่อเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาซึ่งสร้างความเดือดดาลให้กับปักกิ่งและจีนประกาศจัดทำการซ้อมรบใจนะรอบๆอยู่หลายวันในเกาะไต้หวัน ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังคงเดินเกมหลัก นะครับเกมหลักตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นคือสหรัฐอเมริกากำลังฟาดกันเองภายใน นะครับระหว่างริพับลิกันกับเดโมแครตนะครับโจไบเดนสั่งเล่นงานอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ประกาศว่าจะลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในครั้งที่ 2โดยการส่ง FBI บุกเข้าไปทำการตรวจค้นบ้านของทรัมป์และให้อัยการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาและก็สอบปากคำประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อสกัดไม่ทรัมป์นะครับลงสมัครเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปและที่สำคัญก่อนหน้านี้พื้นที่นะครับบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกามีการพยายามที่จะมีการแบ่งแยกประเทศประกาศเป็นเอกราชใหม่ทำให้สหรัฐอเมริกาเกิดความวุ่นวาย ประเด็นที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งคือรัสเซียยังคงทำการลุกคืบนะครับในยูเครนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปก็พยายามค่อนแคะว่ารัสเซียไม่ใช้ความพยายามรัสเซียไม่มีเครื่องมือเพียงพอ รัสเซียเนี่ยเตรียมคิดว่าเดือนเดียวจบวันเดียวจบแต่ปรากฏว่ารัสเซียนั้น ไม่ยอมดำเนินการในขณะที่รัสเซียก็กำลังขยายอาวุธขยายแสงยานุภาพนะครับไปยังประเทศต่างๆให้มาซื้ออาวุธของรัสเซียแข่งกับฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ ปรากฏว่าราคาน้ำมันต่ำลงเล็กน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังคงอยู่ราวๆ90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปิดศึกนะครับทั้งภายในประเทศนะครับเพื่อสกัดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับสกัดเรื่องของการแบ่งแยกประเทศของตนเองซึ่งปรากฏว่าเกิดความขัดแย้งภายใน นะครับประเทศเกิดขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงเบามือลงนะสำหรับรัสเซีย นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามเล่นงานรัสเซียอย่างต่อเนื่องและเอาฝั่งสหภาพยุโรปเล่นงานคว่ำบาตรก่อนล่าสุดก่อนหน้านี้ก็มีการคว่ำบาตรครอบครัวของวลาดาเมียร์ปูติน นะครับพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกแฝดของวลาดาเมียร์ปูตินลามไปเมียลามไปลูกนะครับเพื่อเล่นงาน รัสเซียแต่รัสเซียยังคงเดินอย่างมั่นคง แม่นยำ เดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็รุกคืบต่อไปจริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับรัสเซียสามารถจบเกมได้โดยง่ายด้วยการยิงอาวุธนิวเคลียร์ไปจุดที่ ประธานาธิบดี นะครับโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้นะครับอาศัยอยู่แค่นั้นก็จะสามารถชนะ นะครับสงครามครั้งนี้โดยง่ายได้เหมือนกับอะไรเหมือนกับสงครามโลกครั้งที่2ที่สหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตรได้ตัดสินใจ ยิงทิ้งระเบิด ปรมาณู ถล่ม นะฮะทางญี่ปุ่นที่เมืองมิยาซากิ จนกระทั่งญี่ปุ่นนั้นประกาศยอมพ่ายแพ้หลังจากที่สงครามยืดเยื้อยาวนาน นะครับทางสหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตรตัดสินใจทำสงครามครั้งสุดท้ายด้วยการทิ้งอาวุธนิวเคลียร์ลงไป นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือรัสเซียรัสเซียจะสามารถที่จะจบเกมนี้โดยง่ายแต่เกมที่เกิดขึ้นตอนนี้รัสเซียพยายามกันคนที่ อยู่ในยูเครนออกมาพยายามให้สัญชาติพยายามให้เป็นพันธมิตรไม่ใช้วิธีความรุนแรงสูงสุดนะครับก็เป็นการสู้รบกันระหว่างทหารกับทหารและก็ทหารรับจ้าง นะครับซึ่งมาจากประเทศต่างๆจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับและตอนนี้ศาลรัสเซียก็มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาเพื่อพิจารณาบุคคล นะครับที่เป็นทหารรับจ้างและถูกจับกลุ่มส่วนมากก็จะโดนประหารชีวิตตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะเอาวิกเตอร์บูธนะครับ สายลับของรัสเซียที่สหรัฐอเมริกาจับกลุ่มไว้ซึ่งเคยจับกลุ่มในประเทศไทยและไทยส่งต่อ นะครับไปให้ทางฝั่งของรัสเซียนั้น เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับกับคนของตัวเองที่เป็นสายลับและถูกจับกลุ่มนะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเกมตอนนี้ นะครับในฝั่งของเอเชียหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งแนนซี่เพโลซีนะครับเดินทางเข้ามาไต้หวัน นะครับเพื่อยุยงสนับสนุนแบ่งแยกไต้หวันแต่สิ่งที่ยังไม่จบ นะครับก็มีการส่งสส และสวนะครับเดินทางเข้ามาอีกจีนก็ทำการตอบโต้นะครับด้วยการซ้อมรบบริเวณโดยรอบไต้หวันก็ทำการซ้อมรบเล็กๆเพราะสู้จีนไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย ที่ไต้หวันก็มีโอกาสที่จะเสียหายมากแต่ในระหว่างที่สหรัฐทำการยั่วยุตอนนี้สิ่งที่ เกิดขึ้น นะครับจีนก็ทำการคว่ำบาตรไต้หวันด้วยการไม่นำเข้าสินค้า 2-3,000 นะ 2-3,000 ชนิด นะเข้ามายังประเทศจีนส่งผลทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ 2-3 หมื่นคอนเทนเนอร์เนี่ย ค้างกองค้างตามแนวพรมแดนสถานการณ์โดยรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบ การเดินเกมของสหรัฐอเมริกายิ่งส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเองเผชิญกับปัญหาภายนอกและปัจจัยภายในที่กำลังเกิดขึ้นนอกจากนี้กำลังส่งผลกระทบไปยังสหภาพยุโรปอย่างหลายประเทศตอนนี้ต้องดับไฟเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์วิกฤตพลังงานในช่วงหน้าหนาวเพราะกล่าวนี้รัสเซียจะลดการส่งพลังงาน นะครับไปยังฝั่งสหภาพยุโรปแน่นอนนะย่อมจะมีคนหนาวตายเกิดขึ้นตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกลับเป็นประเทศที่รับผลกระทบเองนะครับจากมาตรการคว่ำบาตรที่ทำเองและถอนการคว่ำบาตรเองโดยรัสเซียไม่ได้ร้องขอแต่อย่างใดเกมภาพรวมทั้งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบหลังจากที่เขาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองระดับโลกนั้นผิดพลาด
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินเรา ลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ